สวัสดีครับท่านผู้ชม สื่อดังได้ตีข่าวใหญ่ 2 แข้งทีมชาติไทย กัปตันทีมอาเซียนออลสตาร์ดวลแมนยู สื่อดังอาเซียนได้ตีข่าวใหญ่ 2 ผู้เล่นทีมชาติไทย กัปตันทีมออลสตาร์ดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือ AFF ได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะผู้เล่นของแต่ละชาติออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำศึกอาเซียนออลสตาร์ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางสื่อดังแห่งวงการฟุตบอลอาเซียน ได้รายงานว่า 2 ผู้เล่นทีมชาติไทยจะเข้ามาสวมปลอกแขนกัปตันทีมออลสตาร์นำทัพดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประกอบไปด้วยชนาธิป สรงกระสินธ์และธีราทร บุญมาทัน 2 แข้งดีกรีเจลีก ซึ่งทางชนาธิปได้จารึกว่าเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ย้ายสู่เจลีกญี่ปุ่น พร้อมติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกในปี 2018 ในขณะที่ธีราทรได้จารึกว่าเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีก ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นในปี 2019 ซึ่งเราจะได้เห็นชนาธิปและธีราทรผนึกกำลังกับเหงียนกวางไฮ เมสซี่แห่งวงการฟุตบอลเวียดนาม ดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกอีกด้วย เรียกได้ว่าจับคู่ต่อกรมารวมทีมเดียวกันในการดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยก่อนหน้านี้คิมซังซิกกุนซือของทีมออลสตาร์อาเซียน ได้เรียกผู้เล่นที่จะดวลกับแมนยูเข้าร่วมทีมมาแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นเหงียนกวางไฮ โดดุยมาน เหงียนกวางดึก 3 ผู้เล่นจากเวียดนาม เจาเปโดกองหน้าจากติมอร์เลสเต มองมองดวินแนวรุกจากเมียนมา บุญพระจันทร์บุญกองจากสปป.ลาว อันเดสเนโตและโมเมดคาน 2 ผู้เล่นทีมชาติกัมพูชา ในขณะที่ทางด้านสื่ออินโดนีเซียหลายสำนักคอนเฟิร์มตรงกัน 2 ผู้เล่นอินโดเข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนดวลกับแมนยู โดย 2 นักเตะทีมชาติอินโดนีเซียที่จะเข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนประกอบไปด้วย อัชนาวีมังโกลัม แบ็กจอมบุกจากการท่าเรือ FC และโมเมดเฟอร์รารี่เซนเตอร์แบ็กจากเปอร์ซิจาจาการ์ตา โดยฟุตบอลนัดพิเศษทีมออลสตาร์อาเซียนดวลกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการแข่งขันกันที่สนามบูกิตจาลิลประเทศมาเลเซีย ในวันที่ 28 พฤษภาคม เรามาลุ้นกันว่าทีมออลสตาร์อาเซียนจะโดนแมนยูสอยกี่ลูก เรียกได้ว่าทีมชาติอาจจะแข็งแกร่งแต่สโมสรโคตรอ่อนแอสำหรับอินโดนีเซีย ลีกของอินโดนีเซียโดนลีกกัมพูชาแซงขึ้นท็อป 10 โซนเอเชียตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ฟุตบอลรายการ FC Challenge League สวายเลียง FC ทีมแกร่งจากกัมพูชา สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ หลังจากที่รอบรองชนะเลิศเอาชนะมารูด้าทีมจากอินโดด้วยสกอร์รวม 6-3 โดยรอบชิงชนะเลิศสวายเลียงจะพบกับอากาเดกจากเติร์กเมนิสถาน ส่งผลให้ค่าสัมประสิทธิ์ของลีกกัมพูชาแซงลีกอินโดนีเซียไปรั้งท็อป 10 โซนเอเชียตะวันออก ทำให้โควต้าฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ทีมจากลีกกัมพูชาจะขยับไปเล่นฟุตบอลถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีก 2 1 ทีม และเพลย์ออฟ 1 ทีม ส่วนลีกอินโดจะลดลงเหลือแค่เพลย์ออฟ AFC แชมเปี้ยนลีก 2 1 ทีม และมีโอกาสสูงมากที่ทีมจากไทยลีกอย่างแบงค็อกยูไนเต็ด บีจีปทุม รวมไปถึงการท่าเรือ FC จะพบกับสวายเรียง FC ทีมแกร่งทีมนี้จากกัมพูชา ฟุตบอล AFC เอเชียคัพ U17 ได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มเดียวกันกับไทยชิงกันเอง หลังจากที่รอบรองชนะเลิศอุซเบกิสถานโคตรบอลเด็ก เอาชนะเกาหลีเหนือไปได้ 3 ประตูต่อ 0 ส่วนอีกคู่ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพเสมอกับเกาหลีใต้ 1 ประตูต่อ 1 ก่อนที่จะเอาชนะในการดวลจุดโทษ 4 ประตูต่อ 1 โดยรอบชิงชนะเลิศซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพจะพบกับทางอุซเบกิสถานในวันที่ 20 เมษายน เวลา 23 นาฬิกา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องราววงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลเอเชีย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ